สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ภูมิภาคอินโด-แปซิฟิกกำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิทัศน์ความมั่นคง ซึ่งผลักดันให้ประเทศสมาชิกอาเซียนต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือการส่งเสริมความร่วมมือด้านเทคโนโลยี เพื่อรับมือกับภัยคุกคามร่วมกัน ภัยคุกคามในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเผชิญหน้าทางทหารแบบดั้งเดิมอีกต่อไป แต่ขยายวงกว้างไปสู่ความท้าทายที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิม เช่นการแพร่กระจายของโดรนเพื่อการสอดแนมและการโจมตี ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่ซับซ้อน และความท้าทายจากภัยพิบัติธรรมชาติ อาเซียนซึ่งเคยลังเลที่จะสร้างพันธมิตรทางทหารกำลังปรับเปลี่ยนบทบาทสู่การเป็นศูนย์กลางความร่วมมือด้านกลาโหมที่บูรณาการมากขึ้น ผ่านกลไกสำคัญอย่างการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน หรือ เอ ดี เอ็ม เอ็ม และ เอ ดี เอ็ม เอ็ม Plus
ประเทศในอาเซียนกำลังพัฒนากองกำลังการทหารทางการทะเลอย่างไรบ้างในปัจจุบัน อินโดนีเซียกำลังเสริมสร้างแสนยานุภาพทางทะเลอย่างจริงจัง ด้วยการจัดหาเรือดำน้ำสกอร์ปีนอีโวฟจากฝรั่งเศส ซึ่งรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อสร้างในประเทศ และยังพัฒนาเรือดำน้ำจิ๋ว เค เอส เอ็ม สามสิบสอง ขึ้นเอง นอกจากนี้ยังเสริมกำลังด้วยขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงบรามอสจากอินเดีย
สิงคโปร์ยังคงเป็นผู้นำในการนำเทคโนโลยีทางอากาศที่ล้ำสมัยมาใช้ โดยได้เลือก เอฟ สามสิบห้า บี เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคหน้า ซึ่งจะเข้ามาแทนที่ฝูงบิน เอฟ สิบหก ที่เก่าแก่ ความสามารถในการขึ้นลงระยะสั้นและแนวดิ่ง รวมถึงคุณสมบัติการล่องหนและระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูง ทำให้สิงคโปร์มีขีดความสามารถทางอากาศที่โดดเด่นที่สุดในอาเซียน เวียดนามก็มีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดในการยกระดับระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธ โดยเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จัดหาปืนใหญ่อัตราจร เค ไนน์ จากเกาหลีใต้ และยังได้เปิดตัวระบบขีปนาวุธร่อนที่พัฒนาขึ้นเอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยี ฟิลิปปินส์กำลังดำเนินการปรับปรุงกองทัพครั้งใหญ่ มูลค่ากว่า สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเน้นการจัดหาเครื่องบินขับไล่หลายบทบาท และขีปนาวุธ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันประเทศในทะเลจีนใต้ มาเลเซียก็เพิ่มงบประมาณกลาโหมโดยเฉพาะด้านความมั่นคงทางทะเลในทะเลจีนใต้ และมีแผนจัดหาอากาศยานไร้คนขับ หรือว่า ยู เอ วี และเรดาร์พิสัยไกลเพิ่มเติม สำหรับไทยได้อนุมัติการจัดหาเครื่องบินขับไล่ไกรเพน E และ F เพื่อทดแทน เอฟ สิบหก ที่เก่าแก่ รวมถึงเรือฟริเกต และการปรับแก้สัญญาเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที นอกจากนี้ไทยยังเดินหน้าพัฒนาโดรนพลีชีพ และระบบต่อต้านโดรนขั้นสูง รวมถึงการทดสอบเลเซอร์พลังงานสูง เพื่อทำลายเป้าหมาย บรูไนเพิ่มงบประมาณกลาโหมอย่างมีนัยสำคัญ โดยเน้นขีดความสามารถด้านข่าวกราว การเฝ้าระวัง การกำหนดเป้าหมายและการลาดตระเวน หรือว่า ไอ เอส อาร์ รวมถึงการจัดหาโดรนอินทิเกรเตอร์และเครื่องบินลำเลียง ลาวยังคงพึ่งพาอุปกรณ์ทางการทหารจากเวียดนามและสหภาพโซเวียตเป็นหลัก แต่ก็มีการจัดหาเครื่องบินฝึกยักษ์ หนึ่งสามศูนย์ จากรัสเซีย ส่วนกัมพูชามีการใช้จ่ายทางการทหารเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีโดรนสอดแนม ซี ดับเบิลยู สิบห้า ที่ผลิตจากจีนเป็นหลัก
การปรับปรุงกองทัพเหล่านี้มีแรงจูงใจจากภัยคุกคามที่รับรู้ พลวัตอำนาจในภูมิภาค และความต้องการความมั่นคงภายใน อย่างไรก็ตาม ความเร็วและลักษณะของการพัฒนาที่แตกต่างกันนี้ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำอย่างมากในด้านเทคโนโลยีและขีดความสามารถโดยรวม สิงคโปร์อยู่ในระดับที่แตกต่างออกไป ขณะที่บางประเทศยังคงพึ่งพาอุปกรณ์ที่เก่ากว่า ความไม่เท่าเทียมกันนี้ทำให้ความพยายามในการป้องกันร่วมกันซับซ้อนขึ้นอย่างมาก แม้จะมีความพยายาม แต่ความร่วมมือด้านเทคโนโลยีการทหารในอาเซียน ยังคงเผชิญกับอุปสรรคสำคัญจากปัจจัยภายใน ประการแรกคือ หลักนิยมทางทหารและลำดับความสำคัญเชิงกลยุทธ์ที่แตกต่างกัน แต่ละประเทศมีภูมิศาสตร์ ภัยคุกคามที่รับรู้ และระบบการเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ เช่น อินโดนีเซียเน้นความมั่นคงทางทะเล ขณะที่ลาวหรือกัมพูชา เน้นการป้องกันทางบก หลักนิยมเงียบของอาเซียนที่เน้นการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ไม่แทรกแซง และการตัดสินใจแบบฉันทามติ แม้จะช่วยรักษาเอกราช แต่ก็ทำให้การรวมศูนย์การพัฒนาเทคโนโลยีเป็นไปได้ยาก ประการที่ สอง คือ ผลกระทบของงบประมาณกลาโหม และขีดความสามารถทางอุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน งบประมาณกลาโหมของประเทศสมาชิกอาเซียน มีความหลากหลายอย่างมาก บางประเทศยังคงเป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์ป้องกันประเทศรายใหญ่ และอุตสาหกรรมภายในประเทศก็อยู่ในขั้นที่แตกต่างกัน ความไม่สมมาตรของทรัพยากรนี้ทำให้เกิดคำถามว่า ใครควรเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ และใครจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการร่วม ประการที่ สาม คือ ความท้าทายของการถ่ายทอดเทคโนโลยีและสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา การถ่ายทอดเทคโนโลยีทางทหารเป็นเรื่องละเอียดมาก ผู้รับต้องการเทคโนโลยีเพื่อผลิตในประเทศ แต่ผู้จัดหาก็ต้องการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของตน อาเซียนยังขาดสถานการณ์และกรอบการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่สอดคล้องกัน ความกังวลเรื่องการขโมยทรัพย์สินทางปัญญา และการทำวิศวกรรมย้อนรอย จึงเป็นอุปสรรคสำคัญที่บั่นทอนความไว้วางใจ
การแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐจีนและรัสเซีย มีอิทธิพลอย่างมากต่อการตัดสินใจจัดซื้อทางทหารของประเทศอาเซียน ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่ ใช้กลยุทธ์การป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging โดยการกระจายแหล่งจัดหาอาวุธ เพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพาผู้จัดหารายเดียว รัสเซียเคยเป็นผู้จัดหาสำคัญ ขณะที่จีนก็เป็นผู้จัดหารายใหญ่ที่กำลังเติบโต และสหรัฐก็ให้ความช่วยเหลือทางทหารจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม การกระจายแหล่งจัดหานี้เอง ที่ทำให้เกิดปัญหาความเข้ากันได้ของระบบ
การพึ่งพาผู้จัดหารายเดียวอาจนำไปสู่กับดักเทคโนโลยี ซึ่งผู้จัดหาสามารถใช้อำนาจต่อรองทางการเมืองได้ แม้การกระจายแหล่งจัดหาจะช่วยลดความเสี่ยงนี้ แต่ก็สร้างกับดักการแตกแยกภายในอาเซียนเองทำให้ระบบต่างๆ ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ความช่วยเหลือทางทหารและการฝึกซ้อมร่วมจากภายนอก เช่นการฝึกซ้อมกว่า สี่สิบ ครั้งต่อปีของสหรัฐกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถ และสร้างความเข้ากันได้กับพันธมิตรภายนอก แต่ก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มความเข้ากันได้ระหว่างสมาชิกอาเซียนด้วยกันเองเสมอไป ทำให้เกิดความเข้ากันได้แบบปะติดปะต่อ ที่ขัดขวางการพัฒนาสถาปัตยกรรมป้องกันประเทศที่เป็นหนึ่งเดียวของอาเซียน
ความท้าทายด้านเทคโนโลยีไม่ได้หยุดอยู่แค่ฮาร์ดแวร์ แต่ยังรวมถึงความซับซ้อนของการบูรณาการระบบดิจิทัล และระเบียบวิธีปฏิบัติการที่แตกต่างกัน การบูรณาการระบบสื่อสาร แพลตฟอร์มบัญชาการและควบคุม ซี ทู และเครือข่ายเซ็นเซอร์ที่หลากหลายในอาเซียนเป็นอุปสรรคสำคัญ ความแตกต่างของระดับเทคโนโลยีทำให้เกิดช่องว่างทางดิจิทัล และการขาดมาตรฐานข้อมูลร่วมกัน ยิ่งทำให้การสร้างภาพรวมสถานการณ์ร่วมกันเป็นเรื่องยาก ความแตกต่างของมาตรฐานระดับชาติ และระเบียบวิธีฝึกอบรม ก็สร้างอุปสรรคในการปฏิบัติการร่วม แม้การฝึกซ้อมร่วมอย่าง เอ เซก สองพันยี่สิบสาม จะมีขึ้นเพื่อสร้างความไว้วางใจ แต่ก็ยังเป็นเพียงการทำความรู้จักมากกว่าการบูรณาการเชิงลึก เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ การสร้างลิงก์ข้อมูลทั่วไป Common Data Link ซี ดี แอล และโปรโตคอลการแบ่งปันข้อมูลที่ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งจำเป็น อาเซียนได้ริเริ่มครุฑยุทธความร่วมมือด้านไซเบอร์ ซี ซี เอส และเครือข่ายป้องกันภัยไซเบอร์อาเซียน เอ ซี ดี เอ็น อย่างไรก็ตาม ความท้าทายยังคงอยู่ที่การสร้างความไว้วางใจ และกรอบกฎหมายที่สอดคล้องกันสำหรับการแบ่งปันข้อมูลที่ละเอียดอ่อน แม้จะมีความท้าทายมากมาย แต่แนวทางที่ปฏิบัติได้จริง และค่อยเป็นค่อยไป สามารถนำไปสู่ความสามัคคีทางเทคโนโลยี และความมั่นคงร่วมกันในอาเซียนได้ การให้ความสำคัญกับความร่วมมือในด้านความมั่นคงที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิม ถือเป็นผลไม้ที่เก็บง่าย ที่สามารถสร้างความไว้วางใจ และรากฐานสำหรับการทำงานร่วมกันที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในอนาคต
การป้องกันภัยไซเบอร์ เป็นพื้นที่สำคัญที่อาเซียนได้ริเริ่มกลยุทธ์ความร่วมมือด้านไซเบอร์ ซี ซี เอส และเครือข่ายต่างๆ เช่น อาเซียนเซอร์ และ เอ ซี ดี เอ็น เพื่อเสริมสร้างความพร้อมและแลกเปลี่ยนข้อมูล เทคโนโลยีบรรเทาภัยพิบัติก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดี โดยใช้เทคโนโลยี สอง วัตถุประสงค์ เพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติ เช่น การใช้โดรนสำรวจพื้นที่ภัยพิบัติ และการใช้หุ่นยนต์กู้ภัย
ระบบการรับรู้สถานการณ์ทางทะเล มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเพิ่มความโปร่งใส และการประสานงานในภูมิภาค การพัฒนาแอปพลิเคชันมือถือ เอ็ม ดี เอ ที่บูรณาการข้อมูลสาธารณะ สามารถช่วยให้ผู้กำหนดนโยบาย เข้าถึงข้อมูลสำคัญทางทะเลได้ง่ายขึ้น และญี่ปุ่นก็ให้การสนับสนุนผ่านนโยบาย Official Security Assistance โอ เอส เอ เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการเฝ้าระวังทางทะเล เพื่อก้าวไปข้างหน้า อาเซียนควรใช้เวทีที่มีอยู่ เช่น อาเซียน Regional Forum เอ อาร์ เอฟ และ เอ ดี เอ็ม เอ็ม Plus เพื่อหารือเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่เกิดขึ้นใหม่ และระบุความต้องการร่วมกันสำหรับการวิจัยและพัฒนาร่วม การเริ่มต้นด้วยโครงการนำร่อง อาร์ แอนด์ ดี ขนาดเล็ก ที่เน้นเทคโนโลยี สอง วัตถุประสงค์ จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และค่อยๆ ผลักดันให้เกิดมาตรฐานและโปรโตคอลร่วมกัน
ความท้าทายและโอกาสที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ มีนัยสำคัญอย่างยิ่งต่อเสถียรภาพในภูมิภาค และยุทธศาสตร์การป้องกันร่วมกันของอาเซียน แม้เส้นทางสู่ความร่วมมือด้านเทคโนโลยีการทหารที่เป็นหนึ่งเดียวจะไม่ง่าย แต่การนำทางความท้าทายเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาบทบาทศูนย์กลางของอาเซียน และสร้างหลักประกันว่า ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกจะยังคงสงบสุขและมั่นคง การที่อาเซียนสามารถรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้ จะไม่เพียงเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันร่วมกันเท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างอำนาจต่อรองทางการทูตในการบริหารจัดการการแข่งขันของมหาอำนาจภายนอกอีกด้วย ด้วยการแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถที่น่าเชื่อถือในการดำเนินการที่ประสานงานกัน อาเซียนจะสามารถตอกย้ำบทบาทของตนในฐานะผู้เล่นหลัก ด้านความมั่นคงในภูมิภาค และมีส่วนสำคัญต่อเสถียรภาพในอินโดแปซิฟิกโดยรวม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจาก เจ เอ็น ยู ไทย พี บี เอส และกพท ออกประกาศห้ามบินโดรนทุกประเภททั่วประเทศ เพื่อความมั่นคง จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา กรมประชาสัมพันธ์